สามีแอบโอนเงินให้กิ๊กเดือนละ 15,000 บาท มานานกว่า 3 ปี ภรรยารู้เรื่องนี้ตั้งแต่เดือนแรก แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้ เก็บหลักฐานอย่างรอบคอบ จนกระทั่งฟ้องหย่า และได้ทั้งบ้าน รถ รวมถึงเงินเก็บกลับคืนมา พี่นิดแต่งงานกับพี่เก่งมาแล้ว 10 ปี ทั้งคู่มีลูกด้วยกัน2คน ชีวิตครอบครัวดูเหมือนจะปกติสุขดี สามีทำงานบริษัท มีเงินเดือนอยู่ที่ 45,000 บาท จนกระทั่งวันหนึ่ง พี่นิดได้ตรวจสอบ statement ธนาคารของสามี เพื่อจัดทำบัญชีรายจ่ายของครอบครัว เธอเห็นรายการโอนเงินจำนวน 15,000 บาท ให้กับบัญชีของคนชื่อมิ้น การโอนเงินนี้เกิดขึ้นเดือนละครั้งอย่างสม่ำเสมอ พี่นิดใจหายกับสิ่งที่เห็น แต่เธอเลือกที่จะไม่พูด ไม่ซักถามใด ๆ เมื่อเปิดดูย้อนหลัง พบว่ามีการโอนเงินลักษณะนี้มาแล้ว 3 เดือนเต็ม เธอคิดว่าหากถามตอนนี้เขาก็คงจะโกหก และจะระวังตัวมากขึ้น พี่นิดจึงตัดสินใจที่จะไม่พูด และจะไม่ทะเลาะ เพราะหากฟ้องหย่าตอนนี้ หลักฐานที่เธอมีอาจไม่เพียงพอ และอาจได้ทุกอย่างที่ควรได้ เธอจึงเริ่มเก็บหลักฐานทุกเดือน ด้วยการ screenshot statement ธนาคาร จดบันทึกวันที่จำนวนเงิน และรวมยอดเอาไว้ เธอแกล้งทำเป็นเหมือนไม่รู้อะไร ยังคงรักสามีเหมือนเดิมทุกอย่าง 6 เดือนผ่านไป ยอดเงินโอนรวมสูงถึง 90,000 บาท พี่นิดเริ่มสืบเรื่องราวลึกขึ้น จนกระทั่งพบรูปคู่ของมิ้นกับสามีของเธอในร้านอาหาร รวมถึงในห้างสรรพสินค้าหลายแห่ง เธอแคปภาพทุกรูปและบันทึกวันที่ของทุกภาพเอาไว้ เธอเชื่อว่ายิ่งเก็บหลักฐานไว้นานเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีหลักฐานมากเท่านั้น 1 ปีผ่านไป ยอดเงินโอนรวมพุ่งไปที่ 180,000 บาท พี่นิดไม่แสดงอาการผิดปกติใด ๆ ออกมาเลย เธอยังคงทำกับข้าวให้สามี และยิ้มแย้มให้เขาเสมอ แต่ทุกคืนเธอจะเปิดดูหลักฐาน นับจำนวนเงิน และนับวันเวลาที่ผ่านไป เธอคิดในใจว่าต้องอดทนอีกนิด เพื่อรอให้ถึงเวลาที่เหมาะสม 2 ปีผ่านไป ยอดเงินโอนรวมสูงถึง 360,000 บาท พี่นิดเริ่มปรึกษาทนายความอย่างลับๆ ทนายบอกกับเธอว่าหลักฐานที่มีอยู่ดีมาก สามารถฟ้องได้แน่นอน แต่เสริมว่าถ้ารอได้อีกก็ยิ่งจะมีน้ำหนักมากขึ้น พี่นิดจึงตัดสินใจที่จะรออีก1 ปี ระหว่างที่รอ พี่นิดก็เตรียมตัวอย่างรอบคอบ เธอเก็บเงินส่วนตัวไว้ เผื่อในกรณีที่ต้องใช้สู้คดี ติดต่อทนายความฝีมือดี และรวบรวมเอกสารทุกอย่างที่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นสำเนาโฉนดบ้าน ทะเบียนรถ และสมุดบัญชีร่วม เธอคิดว่าเมื่อถึงเวลาเธอก็จะพร้อมทุกอย่าง 3 ปีเต็ม ยอดเงินโอนรวมทะลุไปถึง 540,000 บาท พี่นิดตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้ว วันหนึ่ง เมื่อเธอกลับบ้านมา สามีกำลังนั่งดูโทรทัศน์อยู่ พี่นิดวางแฟ้มหลักฐานลงตรงหน้าเขา เธอถามว่าพี่รู้จักมิ้นไหมคะ สามีหน้าซีดลงทันที เขาตอบว่า มิ้น ใครกัน ไม่รู้จัก พี่นิดเปิดแฟ้มออกพร้อมกับพูดว่า นี่คือ statement ย้อนหลัง 3 ปี พี่โอนเงินให้เธอเดือนละ 15,000 บาท รวมแล้ว 540,000 บาท นี่คือรูปคู่ 47 รูป และนี่คือแชทที่ฉันแคปไว้ได้ทั้งหมด เธอชี้ไปที่เอกสารอีกฉบับ และนี่คือหมายศาล ฉันฟ้องหย่าแล้วค่ะ สามีร้องไห้ ขอโทษ และขอโอกาสจากเธอ พี่นิดไม่สนใจ เธอกล่าวว่า 3 ปีที่ผ่านมาคือโอกาสของพี่แล้ว ศาลพิจารณาหลักฐานอย่างละเอียด และตัดสินให้พี่นิดเป็นฝ่ายชนะ เธอได้บ้านที่เคยผ่อนร่วมกัน ได้รถยนต์หนึ่งคัน และได้สิทธิ์เลี้ยงดูลูก พร้อมกับค่าเลี้ยงดูเดือนละ 15,000 บาท เธอบอกว่าเงินที่เคยส่งให้กิ๊ก ตอนนี้ได้ส่งให้ลูกแล้วค่ะ พี่นิดเริ่มต้นชีวิตใหม่กับลูกทั้งสองคนของเธอ มีบ้าน มีรถ และมีเงินเลี้ยงดูอย่างเพียงพอ ในขณะที่สามีต้องไปเช่าห้องอยู่เพียงลำพัง ส่วนกิ๊กก็ทิ้งเขาไป เพราะไม่มีเงินให้แล้ว เธอคิดว่าถ้าวันนั้นฉันทะเลาะ ฉันอาจจะไม่ได้อะไรเลย แต่ฉันอดทน วางแผน และวันนี้ฉันชนะแล้ว บางครั้งความเงียบก็คืออาวุธที่ดีที่สุด ไม่ต้องทะเลาะ ไม่ต้องด่าทอ เพียงแค่เก็บหลักฐาน รอจังหวะที่เหมาะสม แล้วไปสู้กันในชั้นศาล อดทนอีกนิด แล้วคุณจะได้ทุกอย่างที่สมควรได้